คุณครูหลายๆคนเนี่ยเครือข่ายก็บอกว่าเดี๋ยวทูลกระหม่อมจะเสด็จนะแว่วๆมาตัวเองคือเฮ้ยคงไม่ใช่เราหรอกเพราะเราเพิ่งเข้าแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับทางจังหวัดก็มาเฮ้ยเอาไหมวันนั้นน่ะน้ำตาไหลครับ ด้วยที่แบบว่าท่านเสด็จเนาะท่านทูลกระหม่อมเสด็จมาที่โรงเรียนเราเนี่ยอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุด work ที่สุดเต็มที่ที่สุดให้สมพระเกียรติที่สุด มันเป็นความฝันของคนคนหนึ่งที่ทำงาน To Be Number One ที่มีโอกาสได้รับเสด็จของทูลกระหม่อม แล้วก็หลังจากนั้นผมก็กลับมาคุยกับท่านผู้อำนวยการว่าผอ.จังหวัดให้โอกาสเรานะในการดำเนินกิจกรรมในการรับเสด็จผอ.ว่าไงผอ.ก็ไฟเขียวเต็มที่ครับอนุญาต แล้วก็ผอ.ก็วางแผนงานอย่างดีเลยครับว่าฝ่ายนู้นทำอันนี้อันนี้ทำอันนี้เด็กนักเรียนต้องทำอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่แบบให้นักเรียนสร้างภาพความภาคภูมิใจของตัวเองขึ้นมาทันทีครับ
ชมรมเราก็เพิ่งก่อตั้งมาได้ประมาณไม่กี่ปี แต่เราก็สามารถพัฒนาศักยภาพโรงเรียนให้ทูลกระหม่อมได้เสด็จมาเปิดห้องศูนย์เพื่อนใจได้ ผมรู้สึกว่านี่มันคือความพร้อมของเด็กนักเรียน ความพร้อมของคุณครูในการที่จะต่อยอดให้โครงการมันดีขึ้น
To be คือสิ่งที่ช่วยเหลือคนในสังคมครับ ในเรื่องของยาเสพติดด้วย เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เขาเรียกว่าปลุกปั้นสิ่งที่มีในตัวเองอะครับด้วยความสามารถของเรา
อยากให้อยู่คู่กับ ประเทศไทยไปเลยอะครับเชื่อว่าเยาวชนคนหนึ่งก็ถ้ามีโอกาสได้เข้ามาทำกิจกรรมเนี้ยมันต่อยอดของตัวเองได้หลายอย่างทุกๆอย่างในการดำรงชีวิตนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปบอกที่บ้านได้ว่าเฮ้ย โครงการนี้มันดีนะช่วยให้เราห่างไกลยาเสพติดได้
เอาเวลาที่เราจะต้องไป ติดยาหรือว่าไปเสพพวกนี้นะครับ เอามาใช้เวลากับกิจกรรมพวกนี้ครับ มันทำให้ลดระยะเวลาทำให้วัยรุ่นเนี่ยมีเวลาที่จะไป เกี่ยวกับอบายมุขพวกนั้นน้อยลงครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่สร้างสรรค์นะครับ ไม่มีกิจกรรมอะไรให้ทำหลายอย่าง มันไม่ได้จำกัด fix แค่ว่ากิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งแต่มันแค่จำกัดแค่ว่าคุณแค่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกกิจกรรมก็คือกิจกรรมที่ดีได้อะครับ
ดีใจแบบมากๆเป็นเหมือนของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเลยครับที่ได้รับเสด็จขององค์ท่านแล้วก็การที่มีอยู่ใน To Be Number One มาตลอดก็เหมือนเป็นการถวายงานให้พระองค์ท่านอย่างหนึ่งแล้วนะครับซึ่งมีเองก็รู้สึกดีใจแบบมากๆครับความภูมิใจคือมันภูมิใจไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ทาง ญาติของมีด้วยครับที่ได้มีโอกาสรับเสด็จในครั้งนี้ครับขอให้พระองค์ท่านนะครับ ทรงพระเสเรนเดอร์ครับ
รักทูลกระหม่อมมากๆเลยครับทูลกระหม่อม ทรงเป็นไอดอลของผมที่สุดเลยแบบผมปลาบปลื้มทูลกระหม่อมมากๆ
ผมพูดไม่ถูกเลยผมภูมิใจแบบภูมิใจมากๆที่เราจากเด็ก โรงเรียนวัดคนหนึ่งได้มาเรียนโรงเรียนนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการของทูลกระหม่อมครับผมรู้สึกมีความสุขมากแบบ happy กับการใช้ชีวิตในม.ปลายแล้วครับ
ผมขอสัญญากับตัวเองว่าผมจะเป็นคนดีของครอบครัวและสังคมจะไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนและจะไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนและผมจะไม่กลับไปยุ่งกับยาเสพติดอีกครับ
เราสัญญากับตัวเองนี่สำคัญมากเลยนะ
ครับผม
สำคัญกว่าสัญญากับพวกเราสัญญากับใครต่อใครพ่อแม่หรือพระถ้าเราไม่ทำเราก็ทรยศกับตัวเองซึ่งถ้าเราไม่จริงใจกับคำสัญญาไม่จริงใจกับความตั้งใจกับตัวเองแล้วใครจะจริงใจกับเรา
ครับผม
ใช่ไหมใครจะหวังดีกับเราแต่ยังไงก็ตามก็สัญญากับตัวเองแล้วก็อย่าทรยศกับตัวเองขอให้น้องโชคดี
ครับ